ทักษิณโชว์วิสัยทัศน์ปราบปรามยาเสพติดกร้าวเราไม่ควรปราณีกับศัตรูประกาศสงครามยาเสพติดกับว้าแดง ต้องเลิกผลิตยานรกลั่นถ้าคุณยังผลิตคุณคือศัตรูของ ประเทศไทย
Nothing to worry.
แนะตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดทุก
I
อำเภอดึงงบประมาณดิจิทัลวอลเล็ตมาใช้เชื่อประชาชนไม่โกรธย้ำให้มหาดไทยตำรวจสาธารณสุขศึกษาธิการกระทรวง
can say the truth. That's it. Let's listen when I'm in the court. Okay?
กลาโหม
I'm not going to say anything yet.
จับมือปราบปรามยาเสพติดอย่าทำงานแบบไฟไม่ฟางขออาสานายกไปเดินเล่นต่างจังหวัดเสาะหาบ้านพ่อค้ายาแล้วจะกลับมาฟ้องมท.1
Hmm?
ให้ไปสืบทรัพย์
It's a hearing, but the court just want to clear the air
นายทักษิณชิน วัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและที่ ปรึกษาประธาน อาเซียนได้กล่าวปาฐกถา พิเศษยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไข
on what is been alleged allow the media.
ปัญหา อย่างยั่งยืนในการ
I just want to clear
ประชุม คณะกรรมการติดตาม
what it's all about.
เร่งรัดการดำเนินงาน
And then the truth is the truth.
ป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งที่
That's it.
3 2568
Yeah, it should be okay.
โดยในการประชุมในวันนี้ได้มีรัฐมนตรีนายตำรวจระดับสูงนักการเมืองข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฟังวิสัยทัศน์ของนายทักษิณชินวัตร โดยนายทักษิณเริ่มปาฐกถาในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายในการแก้ไขปัญหา
Nothing to worry. I
อย่างยั่งยืน
can say the truth.
โดยบอกว่าสมัยก่อนพ่อค้ายารายใหญ่อยู่ในประเทศไทยการผลิตอยู่ในต่างประเทศครึ่งหนึ่ง
That's it. Let's listen when I'm in the court.
ไทยครึ่ง หนึ่งแต่ในวันนี้การผลิตแทบจะ
Okay? I'm not going to say anything yet.
100% อยู่ที่ว้าแดงรู้จุดแล้วแปลว่าเฉยไม่ได้พ่อค้ารายใหญ่หลบหนีไปอยู่ข้างบ้านกันหมดแต่ยังมีเครือข่ายในประเทศไทยเจ้าหน้าที่แกล้งไม่รู้เรื่องนี้หรือไม่อยากจะรู้เรื่องนี้
Hmm?
ขณะที่ตัวยาเองที่ใช้ ผลิตในการทำ
It's a hearing, but the court just want to clear the air
ยาเสพติดก็คือ คาเฟอีน แม้จะมีหลาย อย่างตลาดยาเสพติดใหญ่ ที่สุดในเพื่อน
on what is been alleged
บ้านก็คือประเทศไทยเพราะมีตังค์ที่สุดตอนนี้
allow the media.
มีหน่วยงานที่จัดการยาเสพติด 29 หน่วย
I just want to clear what it's all about.
ไม่รู้ว่ามาก
And then the truth is the truth.
ไปเพราะหอมหวานของงบประมาณหรือไม่ยาเสพติดเข้าประเทศไทยตรงๆมาทางเรือด้วยคอนเทนเนอร์
That's it. Yeah, it should be okay.
ศุลกากรวันนี้มีตู้เข้ามา6ล้านตู้เครื่องเอ็กซเรย์มีไม่พอเอ็กซเรย์ไม่หมด วันนี้ที่เราแย่สู้ประเทศอื่นไม่ได้เพราะถอยลงเพราะระบบราชการถูกวางเอาไว้ต่างคนต่างทำขาดเจ้าภาพและวัด KPI วันนี้ต้องกลับมาสู่ยุคของการ
Nothing to worry. I can say the truth.
บริหารแบบการบริหารองค์กรที่ผ่านมาเราไม่ได้บริหารแต่เราทำธุรกรรม
That's it. Let's listen when I'm in the court.
คือทำให้เสร็จไปวันๆไม่มียุทธศาสตร์
Okay? I'm not going to say anything yet.
และไม่มีเป้าหมายหลังจากนี้จะต้องจัดการแหล่งผลิตคิดว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคือ
Hmm?
1-2 เดือนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจะต้องไปพบปะเพื่อนบ้านเพื่อที่จะผนึกกำลังกันให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด
It's a hearing, but the court just want to clear the air
ถ้าคุณยังผลิต คุณคือศัตรู ของประเทศไทย และเราไม่ควรที่จะมีความปราณีกับศัตรูนี่เป็นสิ่งที่ตนคิดว่า
on what is been alleged allow the media.
รัฐบาลจะต้องมีความชัดเจน
I just want to clear
ต้องเกิดขึ้น
what it's all about. And
สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน